รับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนมาดูตาถากินข้าวเนาะ ลมออกหูทวดทวาดเลยเนาะ
ยังจะเปรี้ยวอยู่เนาะล้างฮอดสามน้ำครับ
อันใด หน่อไม้น่ะ
อืม
<coughs> ก็หน่อไม้ส้มบ่แม่นบ่
เออ ใช่ แต่ล้างสามน้ำแล้ว
เขา หน่อไม้ส้ม
ขยำขยำสามน้ำแล้ว
กินกิน กินข้าวค่ะ ไม่ดูตาถา
อยากสดน้ำวันนี้นะ เพราะเมื่อวานนี้ก็ กินลาบกินก้อย เราก็จะ เปลี่ยน เปลี่ยนได้กินน้ำบ้าง
ยาย อ่ะ ก็ก็แล้วแต่เขาเออ ก็ก็ดีใจด้วย เดฟเลยมา เละ
ไปแล้วแม่
กินข้าวฮะ
ไปแล้วแม่
แน่คือว่าครูบ่บ่โรงเรียนค่ะ
โอ้ยมันตื่นสาย กันดาวกูมึงจัก
เท้านะว่าไปชื่อล่ะ
จักเห็นนี้
มีคุมยังมารับ
จักเห็นน้อย
เอาครูคือบ่มารับ
ครูพาเขาไปแข่งละเอ็ด
เอาแล้วเพิ่นจะไปเรียนชิเลอร์ชาครูบ่อยู่
เอาครูพาไปซื้อห้าครูห้องกับพันไม่ไป
อหย่างบ่เข้าใจ
ผู้ห้องอื่นไป
โอ้จอมบงการค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ ให้ดูตาถากินข้าวเนาะ แดดอะ
แต่ห้องบักเลไม่ได้ไป
มาทางนี้มาทางนี้ ตาถากินข้าว
มาเด้อทุกคนเด้อ
แกง แกงอะไรมั่งบอก เอฟ ซี หน่อยสิ
แกงปลาแกงกระดูกงัว
อืม แล้วแกงอะไรอีก
มันมีอะไรหรอกสองอย่างวันนี้ทำกับข้าว
อืม
เพราะว่าอยากซดน้ำวันนี้นะ จะกินน้ำ น้ำแกง
อยากชดน้ำจำโตด ชดไป อืม อืม ชดไป อร่อยไหมตา อร่อยไหมคุณตา
อร่อยๆมา มากินด้วยกัน ไม่ได้กินน้ำแกง
เวียน เวียนหัว
สองสามวันแล้ว
นับนับไปคุณนะ นับผ้านั่นนะเฮ้ย พุกนับพุกพุก
อะไร ยับไปยังเอาว่าห้องน้ำแกงได้เนี่ย
ผ้านู้นผ้า ชุกเลยพุก เอาเอาเอา
อันนี้ก็ผ้าเช็ดเท้า ก็
รู้แล้วยับออกไปอีกยับออกไปอีกไกลๆ
อยู่นี่แหละ
อืมเอาเอาโอ้ ลาบผู้เฒ่าเนาะ
เราไม่ ไม่อยากจับเนาะเพราะว่าเรากินข้าวอยู่
แล้วอันนั้นเอาขึ้นมาสิ ติบข้าวนะพาติบข้าวขึ้นมาดีๆ
อยู่นี่ก็พัดยังเหลืออยู่เนาะ
กิน กินให้ เอฟ ซี บึก รถมาจากไหนนั่นน่ะ มาทำอะไร ตาลีบอก ตาใส่เสื้อ หน่อย ตาใส่เสื้อหน่อย
อะไร ไม่ได้ปีกกระดุมด้วยบ่
<laughs> มัน มันเย็นเดี๋ยวไม่สบายนงนุช
เขาหน้า โอ้ย
คุณวันนี ขอ ขอส้มตำคกหนึ่ง
มันเด แดดเริ่มอุ่นแล้ว
ไม่มีส้มตำแกงกระดูกเอ่อ ใส่ ใส่หน่อไม้ส้มแม่บะหอมสวัสดีค่ะ รอนั่งหนึ่งข้าวมาส่งอยู่ดะ รอน้องหนึ่ง ข้าวมาส่ง อยู่ยายโอ้ ก็ อ่า วะ
รอน้องหนึ่งมาส่งข้าวอยู่บ่น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
วันที่สิบนะอ่าแม่บะหอมถ้า ถ้าไปก็ให้มารับยายเดี๋ยวมีคนจะเอาน้ำมันให้หรือยังไงเนี่ย หรือไม่งั้นก็ จอนนี่มันไปไปวะ เอา จอนนี่ไปป่ะเนี่ย ผมกินข้าวแต่เช้าแล้วเพราะต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอ๋อบอก ขอบคุณนะคะ มาดูยายหน้ายายดีกว่า มาดูหน้าสวยๆดีกว่านี่ <laughs> หมวกมีลายอันนี้สีส้ม สวยมาก แต่ไม่เท่าสีแดงยายชอบสีแดงอ่ะ สีนั่นยายชอบอืม ยาย ยาย หนาว ยายอาบน้ำบ่ปวดโลกคอยให้อาบแล้ว อืม ยายน้องต้นอ้อมาเปิดขายซามาดิพิษที่วัดธาตุพนม โอ้มาก็ไม่ได้ ไม่มีรถไปยายก็ชื่อๆอยู่ค่ะ อืม กินเพิ่งอิ่มครับยายกินอะไรคะ กินอะไรเนาะ อืม นงนุชคุณยายสวัสดีค่ะหนาวไหมคะสวัสดีค่ะยายกับตากินข้าวกับอะไรกินข้าวกับออมเนื้อใส่กระดูก ออมเนื้อใส่อ่ะ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่ไม่ได้เอาอ่าผักอีตูใช่บอก
ไม่
อืม
น้ำมูกไหลเลย ไม่รู้ว่ามันร้อนหรือเปล่า
สุริสาแต่งชัยภูมิยายบุญรอดยังไม่ตื่นโอ้ยบุญรอดหนาวตื่นมาไม่ได้
เมื่อคืนนี้ สี่ทุ่มมันยังไม่หลับเลย
<coughs> บุญรอดหนาวบุญรอดตื่นมาได้ อันนี้ไม่เหมือนเลย โบแช่ อันนี้ไม่เหมือนค่อยบ่มัก ค่อยมักใบนี้ ก็ชอบใบนี้ ยัง ก็ก็คุยก่อนก็ได้ คุยให้มันจบนั่น ก็ชอบใบนี้ใบนี้สตรอเบอรี่ ยาย สวัสดีค่ะยายยาย ก็นั่นแหละเขามีบุญอย่าไปอันนี้เขาเลยถึงจะพูดยังไงถึงจะคนว่ายังไงเขามีบุญทำลายเขาบ่ลงดอกเชื่อเหอะอืม คนนั้นน่ะ อืม ทำลายเขาไม่ลงเพราะเขามีบุญอืม จริง ก็ปล่อยเขาไปเถอะเขามีบุญเขาทำอะไรสำเร็จหมดเห็นไหม อืม จริงๆคิดดูให้ดีนะ อืมกินกับอะไรคะกินกับแกงกระดูกเนื้อใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็หมกปลา อืม
มันมีกระดูกแล้วก็มันมีกระดูกแล้วก็ มันจะเป็นคล้ายๆ สิ้นแบบมันสีก
เฮียชุน ชอบหมวกจังเลยหมวกอันไหนมันมีหลายหมวก มีสี่ห้าอันผู้หมวกอ่ะอืม เดี๋ยว โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ